สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องก็นึกกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ มาเว้าเรื่องเล่าของบอสโจพ่อหัวหน้าวงนี่แหละพี่น้อง บอกว่าหน้าที่นี่นะคะ พี่น้อง สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ คายอ้อนะคะ ตอนนี้ก็คือบอสโจเองนะคะ เพิ่นก็ได้ไปบันทึกเสียงประกอบเพลง อ่าเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ พี่น้องเนาะประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการตะเตรียมเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเพื่อที่จะให้เสร็จสิ้นลงตัวในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด นี้นะคะ พี่น้องฝากบอกต่อกันไปสู่ผู้สู่คน แต่ในนอนที่สุดก็คือถือว่าเป็นเรื่องเล่าดีๆ นิมิตหมายอันดีนะคะบ่ว่าจะเป็นการไปสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้ของบอสโจนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นมือพิเศษนะคะ เพิ่นมีการอ่าเอิ้นว่าหยังล่ะ เพิ่นได้เบิ่งภาพยนตร์เพิ่นได้เบิ่ง teaser อืมหรือว่าตัวอย่าง เล็กๆนะคะ ร่วมกันนะคะ พี่น้องกับ อ่าไทบ้านเดอะซีรีส์นะคะ พี่น้องอันนี้คือเพิ่นได้นำมาเป็นบทสัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือเฮียป๋องนะคะกับน้องแบงค์นะคะ ถือว่าเป็นเอ่อเพิ่นเองเป็นผู้หนึ่งที่ค่อยเฮ็ดภาพยนตร์เฮ็ด เอ็ม วี นะคะพี่น้องในส่วนของ เอ็ม วี บ่ว่าจะเป็น เอ็ม วี เพลงของพอของบอสโจเพิ่นก็เคยเฮ็ดของอีหลาน้อยเพิ่นก็เคยเฮ็ดให้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่เพิ่นได้มาสังเกตสัมผัส พอเพิ่นได้สัมผัสในการเพิ่นที่เพิ่นได้เบิ่ง teaser แล้วพี่น้องเพิ่นบอกเลยว่าโอ้ย บ่มีภาพยนตร์เรื่องใด ที่จะพิเศษแบบนี้เลย พิเศษตรงไหนตรงเพลง เอาตรงเพลงก่อนนะคะ ตรงเพลงนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่ใส่เครื่องดนตรีหลายที่สุด ก็เหมือนกับที่แอดเพนเคยลงไปแล้วนะคะ พี่น้องกินกินนี่ภูไทยจิมจิมมี่ภูไทยนะคะ พี่น้องที่เพิ่นเองนะคะ ได้เว้าถึงเรื่องเล่าของเครื่องดนตรีนะคะ บอกว่าอลังการสุดๆนะคะ ใส่เครื่องดนตรีออเคสตรามาผสมผสาน โอ้ยบอกเลยว่าเพิ่นเองปลื้มที่เพิ่นได้ยินได้ฟังได้เห็นนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญการที่เพิ่นได้เห็น teaser เพิ่นบอกว่าผู้ใดเห็นนำผู้ใดได้เบิ่งก็ถือว่า จะเป็นเรื่องเล่าของต้องมีความคิดคือกันกับผมนี่แหละว่าซั่นนะคะสำหรับเฮียป๋องนะคะ และ น้องแบงค์นะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เอิ้นตามที่บอสโจเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะประมาณนั้นนะคะ ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันไม่ใช่เรื่องไก่กาเลยเพิ่นว่า ให้บอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่สามารถขายได้ทั่วโลกเลย นะคะ แล้วเพิ่นเองก็คิดไปถึงพุ่นได้พี่น้อง สามารถที่จะไปเดินพรมแดงเมืองคานได้แน่นอนผู้เด้พี่น้อง ถ้าบอกว่าได้ไปเดินพรมแดงเมืองคานก็แสดงว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทะลุเป้าหมายแม่นบ่คะบ่รู้ว่าเพิ่นจะทะลุเท่าใดแต่แน่นอนที่สุดถ้าพันล้านขึ้นก็มีโอกาสอยู่เด้ไอ้เพ่นว่าเนาะแม่นบ่คะพี่น้องไอ้เพ่นเองก็บ่ได้สันทัดในเรื่องนี้นะคะพี่น้องก็ประมาณความคิดนะคะพี่น้องให้บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีๆมาเว้าสู่กันฟังกันแล้วกันนะคะถ้าบอกว่าเป็นหนังที่สามารถขายได้ทั่วโลกขนาดนั้นนะคะพี่น้องแน่นอนที่สุดมีโอกาสที่จะไปเดินเมืองคานได้แน่นอนไปเดินพรมแดงโอ้ยอยากเห็นอีหลาน้อยก็พอไปย่างพรมแดงเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวเฮานะคะพี่น้องพร้อมกันนี่กับพ่อลูกคู่บุญนะคะนั่นก็คือถือว่าเป็นทุกคนนะคะในประเทศนะคะบ่ว่าในเมืองไทยบ่ว่าต่างประเทศ เอฟ ซี บอกว่าห่มหอมอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าบอกว่าได้ไปเดินพรมแดงโอ้ยชื่นมื่นเนาะพี่น้องเนาะยินดีนำล่วงหน้าก็แล้วกันนะคะและพร้อมกันนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าเป็นหนังแบบใดเป็นหนังที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะคะฝรั่งมังค่าเพิ่นเองก็ต้องเขาเห็นนำเพื่อเพิ่นเห็นเพิ่นก็ต้องโอเคนำว่าซั่นพี่น้องนี่คือสิ่งที่เพิ่นคิดไปนะคะคุยกันไปแล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาแบบนี้แบบนี้นะคะคำว่าเป็นงานที่บ่แม่นไก่กานี่ก็แสดงว่าเป็นงานใหญ่แม่นว่าพี่น้องงานระดับสร้างเออไก่กาคือสัตว์เล็กถูกไหมคะแต่ว่าถ้าบอกว่ามันไม่ใช่ไก่กาแล้วก็แสดงว่าต้องเป็นเรื่องราวของความยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องก็ยินดีกับบอสโจล่วงหน้าด้วยจ้าสำหรับพ่อผู้สร้างถือว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คายอ้อเรื่องแรกของหมอลำของวงการหมอลำพี่น้องบอสโจเฮ็ดเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอีหลีพี่น้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ทุ่มทุนสร้างพร้อมกันนี่ก็มีผู้มาให้บอกว่าทุ่มทุนขนาดใดนะคะส่วนพี่ส่วนน้องส่วนเพื่อนพ้องน้องพี่เขามารวมนำในในตรงนั้นก็มีอีหลาหน่อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกแม่หน่อยเป็นผู้ร่วมสร้างด้วยนะคะถ้าหากว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปลูกเต้าเฮาก็มีโอกาสนะคะที่จะได้ปลาบปลื้มในส่วนนี้นำเนาะพี่น้องและพร้อมกันนี้ก็จะมีเฮียหน่อยค่ะแล้วก็อ่าเฮียเล่นะคะพี่น้องแล้วก็อ่าเสี่ยหมูหยองนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้ก็จะมีเสี่ยนุ่นพร้อมนะคะที่ตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังล้วนแล้วแต่จับมือกันระหว่างเสี่ยวนี่ล่ะพี่น้องเพื่อนเพื่อนนี่ล่ะพี่น้องที่ไว้ใจกันที่เชื่อมั่นในบอโจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยนะคะเพิ่นก็ส่วนเอาประมาณแวดวงของกลุ่มเพิ่นนี่แหละนะคะพี่น้องอู้ยินดีนำล่วงหน้าเลยนะคะได้ยินแบบนี้แล้วนะคะสามารถที่จะขายได้ทั่วโลกนี่คือความหมายนะคะพี่น้องขายได้ทั่วโลกนั่นก็หมายถึงบอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง และที่สำคัญในส่วนของของหนังนะคะ พี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งก็สิเป็นคือผมเว้านี่แหละว่าสั่นประมาณนั้นนะคะ พี่น้องอันนี้คือออกจากเฮียแบงค์นะคะ พี่น้อง และที่สำคัญก็คือบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของอารมณ์นะคะ เรื่องเล่าของอัตลักษณ์เออวัฒนธรรมชัดเจนพี่น้อง ตรงนี้คือบอกว่าสื่อให้เห็นความเป็นอีสานนะคะ แล้วบ่ได้หมายความว่าเบิ่งได้แต่คนอีสานพี่น้อง ถ้าเพิ่นว่าว่าต่างชาติก็สามารถเบิ่งได้แสดงว่าเข้าถึงได้ง่ายทำความเข้าใจได้ไม่ยากแม่นบ่พี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าติดตามนะคะ พี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็รอเนาะพี่น้องเนาะวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อลงสู่จอทั่วประเทศนะคะ และที่สำคัญทั่วประเทศ ทั่วประเทศไทยแล้วไม่พอนะคะพี่น้องร่วมทั้งฟังเล่าวพร้อมนะคะ พี่น้องแอปเปิลเองก็ได้ลงไป ให้รับรู้หลายคลิปแล้วนะคะย้อนเบื้องในนะคะ พี่น้องแต่ละคลิปก็เป็นเรื่องเล่าของการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมาเป็นลำดับ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็ต้องให้เครดิตไปทางเฮียป่องนะคะ ไทยบ้านเดอะซีรีส์แล้วก็น้องแบงค์นะคะ พี่น้องที่เพิ่นมารวม พูดคุยกับบอสโจนะพี่น้องขอหยิบยกตรงนี้มาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง เพราะว่าได้ฟังแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะ พี่น้องมีความปลาบปลื้มนั่นเองนะคะ พี่น้องก็อยากจะให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนรอติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ขอให้บอสโจนะคะ พี่น้องทะลุเป้าหมาย หนึ่งพัน ล้านขึ้นนะคะพี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมเด้อจ้าเด้ออย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่นะคะท่านใดบ้านที่กดติดตามฝากกดติดตามนำเด้อจ้าเด้อส่วนท้ายคลิปบอสโจกับเวลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ